สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสออนคณิตศาสตร์ ปี สองห้าหกสี่ เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่ หนึ่ง ข้อที่ สิบสี่ นะครับ โจทย์ให้หาผลรวมของจำนวนเต็มบวก n ทั้งหมด โดยที่ สิบ น้อยกว่าเท่ากับ n น้อยกว่าเท่ากับ เก้าสิบเก้า โดยที่ n กำลัง k มีเลขสองหลักสุดท้ายเหมือนกับ n สำหรับทุกๆจำนวนเต็มบวก k นะครับ ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ อันดับแรกขอเขียนให้เห็นภาพก่อนนะครับว่าการที่บอกว่า n กำลัง k เนี่ยแสดงว่ามันเป็นทุกจำนวนเต็มบวก k เนาะดังนั้น n กำลังหนึ่งกำลังสองกำลังสามไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีเลขลงท้ายสองหลักที่เหมือนกับ n ทุกประการนะครับหรือก็คือเป็นการบอกได้ว่าเมื่อนำ n กำลัง k ใดๆเนี่ยมาลบกับ n เนี่ยมันก็จะมีเลขสองหลักสุดท้ายด้วยความที่เหมือนกันมันก็จะตัดกันไปได้ก็จะลงท้ายด้วยเลขศูนย์ สองตัวท้ายนั่นเองนะครับจึงเป็นการบอกได้ว่ากำลัง k ใดๆเนี่ยจะได้ว่าหนึ่งร้อยเนี่ยหาร n กำลัง k ลบ n ลงตัวแน่ๆเพราะว่าจากที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับนั่นก็คือจะได้ว่าถ้า n กำลัง k เนี่ยมันมีเลขสองหลักสุดท้ายสมมติว่าเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยตัวหน้านะครับเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันตัวหน้าแล้วก็ตัวสองตัวสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนกันนะครับสมมติว่าเป็น a กับ b แล้วกันอ่ะเป็น a กับ b โดย a กับ b เป็นเลขโดดเนาะแล้วก็ n เนี่ยก็จะมีเลขสองหลักสุดท้ายเป็น ab เหมือนกันนะครับเมื่อนำมาลบกันเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะตัดกันไปนะครับสุดท้ายกันแล้วก็จะลงท้ายด้วยเลขศูนย์ ศูนย์เนาะจึงเป็นการบอกได้ว่าหนึ่งร้อยเนี่ยหาร n กำลัง k ลบ n ลงตัวนั่นเองนะครับอ่ะเมื่อวิเคราะห์ได้คร่าวๆแบบนี้แล้วนะครับบางคนอาจจะมองดูมองออกว่าเอออาจจะต้องสังเกตดูเลขตัวท้ายก่อนแน่ๆนะครับก็คือเออการที่บอกว่ามีศูนย์ ศูนย์ลงท้ายสองตัวนั้นนะครับถ้าเราคิดแบบกรณีที่ง่ายกว่าก็คือมองว่าเออเลขเลขที่ลงท้ายอะไรที่มันเหมือนกันนะครับก็คือดูเลขหลักสุดท้ายนั่นแหละเป็นการบอกว่า n กำลัง k ลบ n นำสิบมาหารลงตัวแน่ๆนะครับแต่ว่าอันนี้อาจจะค่อนข้างอ้อมไปนิดนึงนะครับเพราะสุดท้ายแล้วถ้าวิเคราะห์แบบนี้เออก็อาจจะยังไม่ได้คำตอบที่แท้จริงก็ต้องมานั่งไล่อีกทีนึงว่าเลขอะไรที่มันสอดคล้องกับเงื่อนไขตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเงื่อนไขของสิบหาร n กำลัง k ลบ n ลงตัวเนี่ยเป็นเงื่อนไขที่ยังไม่สามารถตอบได้ครอบคลุมของอันนี้ทั้งหมดนะครับมันยังมีเลขอื่นที่มันไม่สอดคล้องกับอันนี้แต่สอดคล้องกับอันนี้ก็มีนะครับเนาะอ่ะทีนี้การที่บอกว่าหนึ่งร้อยหาร n กำลัง k ลบ n ลงตัวเนี่ยนะครับเราเริ่มจากกรณีง่ายๆก่อนก็คือกรณีที่ตัว k เนี่ยเป็นสองนะครับจะสังเกตเห็นว่าเออหนึ่งร้อยเนี่ยตัว n เนี่ยมันต้องสอดคล้องกับเงื่อนไขของ n กำลังสองลบ n ด้วยถูกไหมครับทำนองเดียวกันมันก็ต้องสอดคล้องกับเงื่อนไขหนึ่งร้อยหาร n กำลังสามลบ n นะครับ หรือสอดคล้องกับเงื่อนไขของ หนึ่งร้อย หาร n กำลังสี่ลบ n นะครับ ไปเรื่อยๆเนาะนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วก็ต้องสอดคล้องกับเงื่อนไขของ k ใดๆเนาะ ทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่าทุกตัวเนี่ย ไอตัว n กำลัง k ลบ n เนี่ยมันสามารถแยกตัวประกอบได้นะครับ นั่นก็คือ ไอตัว n กำลัง k ลบ n เนี่ยมันก็คือเป็น n คูณกับ n กำลัง k ลบหนึ่ง แล้วก็ลบหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติใครรู้เนี่ยก็จะเป็นก็จะสามารถบอกได้นะครับว่าตัว n กำลัง k ลบหนึ่ง แล้วก็ลบด้วยหนึ่งเนี่ยมันสามารถ แยกตัวประกอบเป็น n ลบหนึ่งได้แน่ๆนะครับก็จะกลายเป็น n คูณ n ลบหนึ่ง คูณกับอะไรสักอย่างก็ไม่รู้แหละแต่ว่ามันแยกตัวประกอบได้แน่ๆนะครับอ่ะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างตัวเลขอย่างอย่างเช่นเออสมมติว่า n กำลังสองลบ n เนี่ย ตรงนี้มันสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น n คูณ n ลบหนึ่งเนาะอ่ะก็คือมี n คูณ n ลบหนึ่งเป็นตัวประกอบแน่ๆนะครับ ทำนองเดียวกันครับ อันนี้ก็สามารถแยกกลายเป็น n คูณ n กำลังสองลบหนึ่งเนาะก็คือจะกลายเป็น n คูณ n ลบหนึ่งคูณกับ n บวกหนึ่งนะครับ หรือต่อมาก็คือ n กำลังสี่ลบ n เนี่ยตัวนี้มันแยกตัวประกอบได้กลายเป็น n คูณ n กำลังสามลบหนึ่งเนาะซึ่ง n กำลังสามลบหนึ่งก็แยกตัวประกอบกลายเป็น n ลบหนึ่งคูณกับ n กำลังสองบวก n บวกหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็น n กำลังใดๆลบ n ก็ตามนะครับ สุดท้ายแล้วทุกตัวเนี่ยมันต้องมี n คูณ n ลบหนึ่งเป็นตัวประกอบนะครับจึงอาจจะพอสรุปได้ว่าเออไอตัวที่ หนึ่งร้อยหาร n กำลังสองลบ n เนี่ยครับเป็นการเพียงพอแล้ว ที่พิจารณาแค่คู่นี้นะครับเพราะว่าถ้าพิจารณาคู่นี้ปุ๊บก็สามารถที่จะเออคิดแบบอื่นสอดคล้องได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้ เมื่อพิจารณาของคู่เออหนึ่งร้อยหาร n กำลังสองลบ n นะครับ ตรงตัวเนาะ ก็จะเห็นว่า หนึ่งร้อยเนี่ยหาร n คูณ n ลบหนึ่งลงตัวนั่นเองนะครับ คราวนี้ผมจะจัดรูปให้อยู่ในรูปของเออจำนวนเฉพาะคูณกันก่อนนะครับหนึ่งร้อยเนี่ยสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของสองกำลังสองเนาะคูณกับห้ากำลังสอง ที่จัดให้อยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะเป็นเพราะว่าตัว n คูณ n ลบหนึ่งเนี่ยจะเห็นว่าทั้ง n และ n ลบหนึ่งเนี่ยหอรมอร่วมของมันก็คือ หนึ่งนั่นเองนะครับ ดังนั้น ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับ สมมติว่าเราแทนตัวค่า n เข้าไปนะครับสมมติว่า n เนี่ยหารด้วยสองลงตัวนะครับเพราะว่าผมต้องการเงื่อนไขที่มันเป็น ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดนี้นะครับ เอาหนึ่งร้อยมาหารลงตัวเนาะแสดงว่าในนี้ต้องมีสองเป็นตัวประกอบแน่ๆหรือเป็นสองกำลังสองเป็นตัวประกอบแน่ๆนะครับ ดังนั้นสมมติว่าถ้าใส่ตัวเลข n เข้าไปเนี่ย ตัว n นี้มันต้องสอดคล้องและทำให้ทั้งอันนี้เป็นจริงนะครับ โดย ถ้าสมมติเราแทน n ถ้า n เนี่ย สี่หาร n ลงตัวนะครับจะได้ว่าสี่หาร n ลบหนึ่งไม่ลงตัวแน่ๆนะครับเป็นเพราะว่าจากที่บอกเมื่อสักครู่ว่าหอรมอของ n กับ n ลบหนึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งนะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของหอรมอเนาะ โดยที่ n เป็นจำนวนเต็ม n n กับ n ลบหนึ่งเนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกใดๆนะครับ จากเงื่อนไขนี้ก็วิเคราะห์ได้ของเลขสี่แบบนี้เนาะทำนองเดียวกันครับการวิเคราะห์ของเลข ห้ากำลังสองนะครับก็เป็นการบอกได้ว่า เมื่อสมมติว่าแทนค่า n เป็นเออมี n เป็นตัวประกอบเป็นห้านะครับจะได้ว่าตัวเนี้ย เป็นตัวประกอบเป็นห้าไม่ได้แน่ๆเพราะถ้าเป็นตัวประกอบเป็นห้าของทั้งคู่แสดงว่าหอรมอเป็นห้าแต่ว่าจากที่เรารู้ว่าหอรมอของ n กับ n ลบหนึ่งเป็นหนึ่งแน่ๆนะครับที่เป็นเป็นจริงนะครับ ดังนั้น จะได้ว่า n หรือ n ลบหนึ่งเนี่ยตัวใดตัวหนึ่งที่ยี่สิบห้าหารลงตัวนะครับ เมื่อสักครู่ตอนแรกผมใช้เลขสี่ในการวิเคราะห์เนาะนะครับแต่ว่าการใช้เลขสี่ในการวิเคราะห์เนี่ยอาจจะได้เลขที่ค่อนข้างเยอะเกินไปที่โจทย์กำหนดมาตั้งแต่สิบถึงเก้าสิบเก้าเนี่ยเลขมันเยอะมากนะครับดังนั้นวิธีการสโคปง่ายๆก็คือพิจารณาที่ห้ากำลังสองดีกว่าเป็นเพราะว่าถ้าพิจารณาพิจารณาที่สโคปของเลขสองกำลังสองหรือว่าสี่เนี่ยเราต้องแทนกรณีที่ n ตั้งแต่สิบสองเนาะนะครับ n เป็นสิบสองที่ทำให้สอดคล้องนะครับ n เป็นสิบสอง สิบหก ยี่สิบไปเรื่อยๆเลย ที่ทำให้สอดคล้องกับอันนี้นะครับแต่ไอการที่สอดคล้องตรงนี้เนี่ย อาจจะไม่สอดคล้องกับตัวนี้ก็ได้นะครับดังนั้น การพิจารณาที่ เอ่อ n คูณ n ลบหนึ่งเนี่ย หารเอายี่สิบห้ามาหารเนี่ยลงตัวจะดีกว่านะครับเนาะ โอเคครับดังนั้นผมจะพิจารณาโดยการวิเคราะห์ของตัว ห้ากำลังสองหาร n คูณ n ลบหนึ่งลงตัวนะครับ จากเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยจึงได้ว่าห้ากำลังสองเนี่ยต้องหารตัวนี้ลงตัวแน่ๆนะครับผมก็เลยแยกคิดออกมาง่ายๆนะครับ ก็คือกรณีที่ ห้ากำลังสองหารกับ n คูณ n ลบหนึ่งลงตัวนะครับ อ่ะมันก็จะมีกรณีที่ n เนี่ย ที่สอดคล้องเนี่ยนะครับ ก็คือ n อยู่ระหว่างสิบตั้งแต่สิบถึงเก้าสิบเก้าเนาะ n ที่เป็นไปได้ที่สอดคล้องก็คือเริ่มตั้งแต่ยี่สิบห้าเลยนะครับตัวน้อยสุด อ่ะอาจจะเป็น n เป็นยี่สิบห้าก็ได้นะครับ หรือ n ลบหนึ่งเป็นยี่สิบห้าก็ได้เช่นกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งเป็นยี่สิบห้า หรือ n เป็นห้าสิบหรือ n ลบหนึ่งเป็นห้าสิบก็ได้นะครับ หรือ n เป็นเจ็ดสิบห้า แล้วก็หรือว่า n ลบหนึ่งเป็นเจ็ดสิบห้าก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อมาคือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมันจะเกินเงื่อนไขนี้แล้วนะครับ ดังนั้นก็ จบที่ ตัว หกเงื่อนไขนี้หลักๆนะครับจากตรงนี้เนี่ยจะได้กลายเป็นว่าตัว n เนี่ย n ที่เป็นไปได้ที่สอดคล้องกับตัวนี้นะครับ n ที่สอดคล้องกับตัวนี้ n ที่สอดคล้อง กับ ห้ากำลังสอง หาร n คูณ n ลบหนึ่งลงตัวนะครับ ก็คือกรณีที่ n เท่ากับ ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า แน่ๆนะครับ หรือกรณีที่ n ลบหนึ่งเนี่ยเป็น ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า เนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยก็จะกลายเป็น n ที่เป็นไปได้อื่นๆอีกก็จะเป็น n ลบหนึ่งเป็นเท่ากับ ยี่สิบห้า เนาะ ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า ก็คือตรงนี้เนี่ย n จะได้เท่ากับ ยี่สิบหก ห้าสิบเอ็ด และก็ เจ็ดสิบหก นั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาวิเคราะห์ต่อนะครับว่าไอตัวเงื่อนไขเนี่ยไหนเนี่ยที่ทำให้ ตัว สองกำลังสอง หรือ สี่ เนี่ยหาร n คูณ n ลบหนึ่งลงตัวนะครับ n ที่ได้เรามีทั้งหมด หก ค่านะครับ ตอนนี้ที่สอดคล้องกับเงื่อนไขตรงนี้ แต่เราต้องดูเงื่อนไขทั้งหมดนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวที่สอดคล้องกับเงื่อนไขตรงนี้เนี่ย เราได้ทั้งหมด หก ตัวแล้วไฮไลท์ไว้ก่อน ก็คือตัวนี้นะครับ คราวนี้ เรามาค่อยๆตัดตัวแปรกันไปนะครับ ว่าตัวไหนที่มันจะไม่สอดคล้องกับเงื่อนไขของทั้งหมดนี้บ้าง หรือว่าเงื่อนไขที่เออสองกำลังสองหรือว่าสี่หาร n คูณ n ลบหนึ่งไม่ลงตัวบ้างนะครับ อ่ะนั่นก็คือค่อยๆดูนะครับ ถ้าแทน n เป็น ยี่สิบห้า ไปปุ๊บจะกลายเป็น ยี่สิบห้าคูณยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่ง ยี่สิบห้าคูณยี่สิบสี่ ก็ได้ หกร้อย ลงท้ายด้วยสอง เอ้ยลงท้ายด้วยศูนย์ สองตัวแน่ๆนะครับ ดังนั้น ยี่สิบห้า เป็นไปได้นะครับ ติ๊กถูก ห้าสิบ ครับ เมื่อแทนค่า n เป็น ห้าสิบ ลงไปปุ๊บจะกลายเป็น ห้าสิบคูณสี่สิบเก้า ครับ ก็ เออมันจะกลายเป็นเลขคี่คูณกับเลขคู่โดยที่เลขคู่ที่ว่าเนี่ยมันหารด้วยสี่ลงไม่ลงตัวนะครับ เพราะฉะนั้น ห้าสิบ ใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะก็เลยตัดทิ้งไปนะครับ ต่อมา เมื่อแทน n เป็น เจ็ดสิบห้า นะครับ จะกลายเป็น เจ็ดสิบห้าคูณเจ็ดสิบสี่ นะนะครับ ก็จะลงท้ายด้วยเลขศูนย์แค่ตัวเดียว ก็เป็นไปไม่ได้เช่นกันครับ ต่อมาแทน n เป็น ยี่สิบหก นะครับ แทน n เป็น ยี่สิบหก ลงไปปุ๊บ จะกลายเป็น ยี่สิบหกคูณยี่สิบห้า ซึ่งก็จะมีเลขศูนย์ลงท้ายแค่ตัวเดียว อันนี้ก็เป็นไปไม่ได้เช่นกันครับ ต่อมาคือแทน n เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด ลงไปนะครับ ก็จะกลายเป็น ห้าสิบเอ็ดคูณห้าสิบ ก็จะลงท้ายด้วยเลขศูนย์แค่ตัวเดียว นะครับ และสุดท้ายก็คือ n เป็น เจ็ดสิบหก นะครับ เมื่อแทน n เป็น เจ็ดสิบหก ลงไป ก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบหก คูณกับ เจ็ดสิบห้า นั่นเอง ซึ่ง เจ็ดสิบหก คูณกับ เจ็ดสิบห้า เนี่ย ก็จะหารทาง ยี่สิบห้า ลงตัว อีก ยี่สิบห้า เอามาหารลงตัว แล้วก็ สี่ มาหารลงตัวเช่นกัน ซึ่งก็เป็นการบอกว่า หนึ่งร้อย หารลงตัวนะครับ ดังนั้น n เป็น เจ็ดสิบหก ได้นะครับ เพราะฉะนั้น n ที่สอดคล้องกับเงื่อนไข ดังนั้น n จึงมีค่า เท่ากับ ยี่สิบห้า แล้วก็ เจ็ดสิบหก นะครับ ดังนั้นโจทย์ให้หาว่าผลรวมของจำนวนเต็มบวก เอ่อผลผลรวมของจำนวนเต็มบวก n ทั้งหมดว่ามีค่าเท่าไหร่เนาะ ก็คือนำ ยี่สิบห้า มาบวก เจ็ดสิบหก นะครับ ผลรวมของ n เพราะฉะนั้นผลรวมของ n คือ ยี่สิบห้า บวก เจ็ดสิบหก ซึ่งก็คือเท่ากับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ